เรียกว่าดังไม่หยุดฉุดไม่อยู่จริงๆสำหรับซุปตาเทวดาเจมส์จิรายุ ล่าสุดก็ได้แง้มถึงโปรเจกต์ยักษ์ที่หนุ่มเจมส์จัดขึ้นเพื่อเอาใจแฟนๆสุด love โดยเฉพาะในคอนเสิร์ตใหญ่วันซนๆกับคนสำคัญ ที่จะจัดขึ้นในเดือนหน้าอะว่าแต่งานนี้จะมีอะไรมาให้ฟินบ้างล่ะคะหนุ่มเจมส์
ผมว่าฟินนะ เพราะว่าจริงๆแล้วมันขึ้นมาภายใต้วันซนของคนสำคัญ ก็จะมีคนสำคัญครับที่ผ่านเข้ามาในชีวิตของเจมส์แล้วก็ได้มีโอกาสได้มาขึ้นเวทีด้วยแล้ว
มีชื่อเรียกด้วย
ครับ
ชื่อเรียกแฟนเรียกตัวเองเรียกแฟนคลับ
อ๋อ ใช่ก็คือเรียกว่า Monkey King ครับแล้วก็แฟนคลับว่าเป็น Banana คือมันเกิดจากแฟนคลับนี่แหละ ที่เรียกว่าเอ้ยพี่ลิงพี่ลิงบ้างลิงลิงจิบ้างลิงอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับก็ Monkey King ก็ love Banana ครับความสำคัญครับก็จะมีในวันที่ 26 กุมภาพันธ์นี้ครับและเปิดขายบัตรวันที่ 25 มกราคมนี้ครับ
เป็นอีกหนึ่งคู่จิ้นที่หลายคนลุ้นให้เป็นแฟนกัน แต่ทั้งคู่ก็ยังยืนยันขอรักกันแบบพี่น้องอะเมื่อวานนี้เป็นวันเกิดของสาวคิมหนุ่มหมากก็ได้โพสต์ข้อความอวยพรสั้นๆ แต่ชวนจิ้นมากๆ
ก็ลง Happy Birthday เหมือนทั่วไปครับผม
แล้วมีของขวัญไหมหลายคนก็ต้องมีแบบของขวัญให้อะไรอย่างเงี้ย
ก็ให้ไปแล้วให้ไปแล้ว
เป็นอะไรคะ
เป็นกำไลครับผม
เขาเห็นของขวัญแล้วเป็นไงบ้างคะแบบชอบไหม
ถามก่อน feedback เขาเห็นของขวัญแล้วเป็นไงบ้าง
แบก
น้องก็
แค่นี้เหรอ
เปิดมาก็ เคยมีแล้วอ่ะ อย่างเงี้ย <laughs> แต่คนละสีเท่านั้นเองครับผม